ครับสวัสดีครับร้านวิเชียรเชียงกงจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ วันนี้ทางร้านวิเชียรเชียงกงนะครับ ก็มีรถมาเสนออีกคันนะครับรถยี่ห้อ Hino KM นะครับรถบัส Hino KM นะครับยาว8 เมตรนะครับ มาแนะนำให้ลูกค้าดูนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นรถบัส Hino KM ยาว8 เมตรนะครับ ทะเบียนแจ้งม79ไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแดงฟ้านะครับรถคันนี้แดงฟ้ายาว8 เมตรนะครับสภาพรถชั้นเครื่องครับสภาพสวยนะครับรถคันนี้สภาพสวยนะครับ เดี๋ยวมาชมกันใกล้ๆเลยนะครับ ว่าสภาพเป็นยังไงบ้างนะครับ ด้านคนขับนะครับ ประตูด้านคนขับและด้านหน้าก็จะมีรอยนะรอยถลอกนะครับรอยถลอกนะครับ แล้วก็ประตูด้วยครับ ก็จะมีรอยถลอกนะครับ ตัวนี้ สีโป๊แตกนะครับ
เก็บสีเรียบร้อยแล้วค่ะ
นี่ครับสภาพนะครับชั้นคืบนะครับรถบัสยาว8 เมตรนะครับ ถือว่าสภาพสวยนะครับรถบัสคันนี้นะครับราคาไม่ถึง 200,000 บาทนะครับราคาไม่ถึง 200,000 บาทนะครับ เรามาดูด้านข้างกันก่อนนะครับเดี๋ยวเราค่อยชมยางนะครับนี่แหละครับสภาพนะครับ สภาพด้านข้างนะครับสีไม่มีรอยแตกเลยนะครับสีไม่มีรอยแตกนะครับพร้อมใช้จริงๆนะครับรถคันนี้กระจกก็ไม่มีรอยแตกนะครับ ตัวนี้ไม่มีไฟเลี้ยวนะครับตัวนี้ไม่มีไฟเลี้ยว เจาะไว้นะครับ ตัวนี้มาดูคานหน้ากันเลยนะครับตัวนี้ก็จะเป็นคานหน้าของ F นะครับ F Hino นะครับเป็นยางล้อแม็กเรเดียนนะครับล้อแม็กเรเดียนนะครับกระทะแม็กนะครับตัวนี้สภาพยางหน้าสวยนะครับตัวนี้สภาพยางหน้าสวยเลยนะครับ นี่ครับสภาพนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาเลยนะครับ นานแล้วนะครับทางร้านของเราไม่ได้ลงYouTube นะครับพอดีช่วงนี้เป็นหน้าฝนนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นที่เก็บของนะครับ ไม่ใช่ที่เก็บของนะครับพูดผิดนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นระบบเบรกทิฟฟี่นะครับ <coughs> ระบบเบรกทิฟฟี่นะครับ รถบัสคันนี้จะเป็นระบบเบรกทิฟฟี่ ช่องโล่งเลยนะครับช่องกลางนะครับตัวนี้ก็สามารถวางของได้นะครับสามารถวางของได้นะครับ รถบัสฮีโน่ KM 8 เมตรนะครับชั้นคืบ สีแดงสวยเลยนะครับรถคันนี้เจ้าของดูแลดีมากนะครับ มาดูกันนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นที่เก็บถังน้ำมันนะครับ ของรถบัสฮีโน่ KM คันนี้นะครับ ชั้นเคลือบนะครับ ที่เก็บของนะครับ ไม่ใช่ครับที่ ถังน้ำมันแล้วก็ที่เก็บของลงกลางนะครับ ตัวนี้ ถือว่าสภาพสวยครับรถบัสคันนี้ ถือว่าสภาพสวย ทางร้านของเราเปิดราคาอยู่ที่ 195,000 บาทนะครับ พร้อมต่อรองได้นะครับ รถพร้อมใช้นะครับ พร้อมขับ เอาไปวิ่งนักเรียนหรือว่าไป ได้ต่างๆครับสำหรับรถบัสคันนี้ครับ สภาพสวยแล้วครับ ตัวนี้ด้านข้างนะครับ ก็จะมีรอยสีแตกนะครับ สีแตกนิดนึงนะครับ นี่ครับสภาพนะครับมาดูนะครับตะเข็บนะครับ แต่ไม่ใช่ปัญหานะครับ ตัวนี้ ซุ้มล้อนะครับ เปิดได้นะครับ ตัวนี้เป็นซุ้มล้อล้อหลังล้อหลังเปิดได้นะครับ นี่ครับ โอเค เสื้อเพลาหลังก็จะเป็นของ Isuzu FBR นะครับ Isuzu FBR เสื้อเพลาหลังใหญ่แล้วนะครับน็อตล้อ6ตัวนะครับ ตัวนี้ก็จะลงเป็นยาง825ขอบ16นะครับ ยางหลังสวยมากนะครับยางหลังสวย ซื้อไปไม่ได้เปลี่ยนเลยนะครับ เอาไปใช้งานได้นะครับ นี่ครับสภาพเขาสีแดงปิดเลยนะครับ ตัวนี้ นี่ครับ เจ้าของดูแลดีมากนะครับ ตัวนี้ สนใจก็ทักเข้าหากันได้นะครับ หรือว่าโทรติดต่อสอบถามได้นะครับ ให้คำแนะนำได้นะครับ
โทรมาคุยต่อรองราคาเลยค่ะ
นี่นะครับ สภาพด้านหลังก็จะเหมือนกับรอยขูดนะครับ ตัวนี้เหมือนกับรอยขูดนะครับ นี่ครับ แต่ไม่ใช่ปัญหานะครับ ตัวนี้ไม่ใช่ปัญหา
รถสภาพแค่นี้ถือว่า 90% ค่ะ
ถ้าสวยกว่านี้ก็รถใหม่แล้วนะครับ ถ้าสวยกว่านี้ก็รถใหม่แล้ว เปิดจังไหนวะแม็ก
ข้างนั้นมันอันแบบ ตอนมันหลุด
อ้าว ด้านข้างสีก็สวยนะครับ ตัวนี้ก็จะมาดูด้านหลังกันต่อนะครับ นี่ครับสภาพด้านหลังนะครับ สีไม่มีรอยแตกเลยครับ ด้านหลังไม่มีรอยแตกไฟก็มีรอยแตกทั้งนั้นนะครับ ตัวนี้ ถือว่าโอเคครับ ตัวนี้ถือว่าโอเค ไม่มีรอยแตก ทะเบียนม.79นะครับ ทะเบียนพร้อมโอนนะครับ ตัวนี้ นี่ครับมาดูอีกด้านหนึ่งนะครับ FC นะครับถ้า FC ท่านใดสนใจก็โทรมาสอบถามกันได้นะครับ ตัวนี้ก็จะมีรอยสีถลอกนะครับ ด้านหลังนะครับ นี่ครับด้านหลังนะครับด้านหลังนะครับที่เก็บของนะครับที่เก็บของโล่งเลยนะครับ รถคันนี้จะเน้นนะครับช่วงล่างเป็นสีพิเศษนะครับจะลงเป็นสีส้มหมดนะครับรถคันนี้นะครับรถบัส8 เมตรชั้นคืบนะครับ สนใจก็โทรสอบถามกันเข้ามาได้นะครับราคาไม่ถึง 200,000 นะครับ 195,000 บาทพร้อมต่อรองนะครับทะเบียน179พร้อมโอนนะครับ ครับ ด้านนี้ก็จะเป็นประตูหลังนะครับ ประตูหลังแสดงว่าด้านในล็อกอยู่นะครับตัวนี้ ประตูด้านข้างไม่มีรอยแตกนะครับ <coughs> ตัวนั้นจะเป็นว่ากระจกบ่กระจกบ่แตก <coughs> ตัวนี้น่าจะล็อกนะครับ นี่ครับตัวนี้ก็มีรอยขูนะครับด้านหลังนะครับนิดนึงนะครับ ด้านนี้ก็จะลงเป็นยาง825ขอบ16เหมือนกันนะครับยางสวยครับ ลูกค้าหรือ FC ท่านใดกำลังมองหารถนะครับเอาไปก็ใช้งานได้เลยนะครับรถคันนี้ครับ ยางสภาพสวยเลยนะครับ ทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะครับรถคันนี้ มาดูที่เก็บของอยู่นะครับ นี่ครับด้านนี้ก็จะเป็นที่เก็บของนะครับ สีแดงสีส้มนะครับสีส้มสดใสเลยนะครับ รถคันนี้แสดงว่าเจ้าของเก่านี่ชอบสีส้มมากนะครับส้มทั้ง ช่วงล่างส้มหมดนะครับตัวนี้ มาดูที่เก็บแบตเตอรี่นะครับ ที่เก็บแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ใหญ่2ลูกเลยนะครับตัวนี้แบตเตอรี่ใหญ่2ลูกสภาพสวยนะครับแบตเตอรี่ตัวนี้สภาพสวยนะครับ ซื้อไปก็ไม่ได้เปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับตัวนี้ กรองอากาศใหญ่ครับที่เก็บของเยอะมากนะครับสำหรับรถคันนี้ที่เก็บของเยอะมาก สนใจก็ทัก เข้ามาหากันได้นะครับหรือว่าจะติดต่อโทรสอบถามได้นะครับ นี่ครับยางด้านหนึ่งนะครับตัวนี้ก็ดึงออกดึงลงได้นะครับดึงขึ้นดึงลงได้ตัวนี้ด้าน ซุ้มล้อก็ยังมีรอยตำหนินิดนึงนะครับ จะผูนะครับด้านนี้ ยางหน้าสวยนะครับ825ขอบ โอ้ตัวนี้เป็นเรเดียนครับเรเดียนเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวดูข้างบนกันต่อเลยนะครับสภาพรถบัสคันนี้ครับข้างบนนะครับว่าจะสวยขนาดไหนนะครับ ขึ้นไป เดี๋ยวปิดประตูก่อนนะ เดี๋ยวชมประตูก่อนประตูสวย นี่ครับประตูนะครับ สวยครับสวย นี่วะตัวพี่ มันห่อนแท้ หลอดไฟ นี่นะครับสภาพภายในนะครับสภาพภายในด้านบนนะครับ ตัวนี้หลอดไฟไม่มีนะครับตัวนี้หลอดไฟไม่มี น่าจะใช้ได้ประมาณ1หลอดนะครับ พัดลมก็มีประมาณ5ตัวนะครับพัดลม5ตัว1 2 3 4 5 5 6ตัวครับเป็นเบาะ22นะครับเบาะ22รถบัสคันนี้เบาะ22พื้นเรียบนะครับตัวนี้4 8 10 12 13 12 14 16 18 20 24 25 24 25 26 27 28 29ที่นั่งก็จะมีประมาณ29ที่นั่งนะครับรวมเบาะหลังด้วยนะครับรถบัสคันนี้นะครับ รวมเบาะหลัง29ที่นั่งนะครับตัวนี้ เรานับดูนะครับเบาะ22 29ที่นั่ง ราคาไม่แรงนะครับทะเบียนม79พร้อมโอนนะครับ พื้นเรียบนะครับ เน้นย้ำนะครับต่อรองได้นะครับ ต่อรองได้นะครับ นี่แหละครับสภาพ ตัวนี้ไม่มีเครื่องเสียงนะครับรถบัสคันนี้ไม่มีเครื่องเสียงโทรทัศน์ไม่น่าจะใช้ได้นะครับพอดีติดมาโชว์เฉยๆนะครับรถบัสคันนี้นะครับ แล้วก็เปิดเครื่องมาดูไหม ครับนี่แหละครับสภาพเครื่อง Isuzu 6BF นะครับ Isuzu เครื่องตัวนี้ก็จะเป็น Isuzu 6BF 175 แรงม้านะครับตัวนี้ก็จะลงเป็นเกียร์ล็อก6เกียร์นะครับระบบเบรกทิฟฟี่นะครับเครื่องตัวนี้ เน้นย้ำระบบเบรกทิฟฟี่นะครับ มาดูนะครับเดี๋ยวเราจะทดสอบเครื่องให้ดูนะครับว่าเครื่องจะดีขนาดไหนนะครับรถบัสคันนี้นะครับ เปิดฝาเลย เครื่องไม่มีไอนะครับ ตัวนี้เครื่องไม่มีไอวิ่งสี่ควรนะครับ ถือว่าเครื่องดีมากนะครับรถบัสเล็กคันนี้นะครับถือว่าเครื่องดีมาก ก็แล้ว เอาปีฟ้าไหม ทางไหนล่ะ เปิดไฟตานะ ครับก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ครับ ก็ฝากติดตามช่อง YouTube ของร้านวิเชียรเชียงกงจังหวัดกาฬสินธุ์ด้วยนะครับ ถ้าสนใจก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ราคา ต่อรองได้นะครับครับ สวัสดีครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ